มีรายงานเปิดเผยว่า ราฟาเอล วารานพร้อมอำลาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซัมเมอร์หน้า เดอะซันอ้างอิงคำพูดจากแหล่งข่าวเปิดเผยว่า ปราการหลังฝรั่งเศสต้องการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามเอริก เทนฮักจะไม่ให้นักเตะย้ายออกไปในตลาดเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึง วันเวลาของราฟาเอล วารานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะหมดลงและนาฬิกาก็เริ่มนับถอยหลังสำหรับอนาคตของเขา เขาเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการเป็นตัวจริง และตอนนี้กลายเป็นตัวเลือกอันดับที่ 4 ตามหลังจอห์นนี่ อีแวน การย้ายทีมเหมาะสมทั้งกับสโมสรและนักเตะ แต่เขาจะไม่ย้ายไปไหนในเดือนมกราคมนี้ เทนฮักต้องการเก็บขุมกำลังเอาไว้ด้วยกันเพื่อมอบโอกาสที่ดีที่สุดให้ยูไนเต็ดในการจบท็อปโฟร์แต่ในช่วงซัมเมอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอ ตอนนี้มีความสนใจจากซาอุดิอาระเบียเข้ามาแล้ว โดยวารานมีโอกาสรับค่าเหนื่อยก้อนโต แต่เขาก็ต้องการย้ายไปเล่นที่อิตาลีซึ่งเป็นลีกที่เขาชื่นชอบและอยากจะมีส่วนร่วม แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ